สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ จากกระแสที่ Milli ดนุภาคณาธีรกุล ได้มีการรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงในเวที cochella 2022 นะครับ ซึ่งนั่นทำให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเตรียมผลักดันข้าวเหนียวมะม่วง ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของ unesco รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ ไปรายงานข่าวจากฐานเศรษฐกิจ จากกรณีที่ Milli ดนุภาคณาธีรกุล ได้มีการรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงระหว่างการแสดงในงาน cochella ที่แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2565 นายชายนครชัย อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีการกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่า ส่งผลดีต่อการผลักดัน soft power ของไทยอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างอย่างที่เกาหลีมีการถ่ายทอดวัฒนธรรมการกิน การดื่มผ่านซีรีส์ซึ่งส่งผลให้คนไทยอยากที่จะกินดื่มตามอย่างในซีรีส์ และการที่นักร้องอย่าง Milli ได้นำข้าวเหนียวมะม่วงไปกินบนเวทีคอนเสิร์ตระดับโลก นั่นย่อมส่งผลให้ชาวต่างชาติที่ชมคอนเสิร์ตสนใจในข้าวเหนียวมะม่วงอย่างแน่นอน ซึ่งปรากฏการณ์ในลักษณะนี้นะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตอนที่ลิซ่าและลิสามโนบาลแห่งแบล็คพิงค์เคยพูดถึงลูกชิ้นยืนกินที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นก็ส่งผลให้ลูกชิ้นยืนกินขายดีขึ้นมาทันที ทั้งนี้นะครับข้าวเหนียวมะม่วงยังอยู่ในรายชื่ออาหารที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมกำลังเก็บข้อมูลในการเตรียมเสนอ เป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ หรือว่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่า unesco นะครับ โดยเป็นการทำข้อมูลเตรียมความพร้อมเก็บไว้ก่อน ซึ่งที่ผ่านมานะครับสำหรับข้าวเหนียวมะม่วง ทาง CNN Travel ซึ่งเป็นสำนักข่าวชื่อดังนะครับ ได้มีการจัดอันดับ 50 ของหวานแสนอร่อยทั่วโลก โดยมีการเรียงตามตัวอักษรนะครับ ซึ่งคัดเลือกโดยทีมงานของ CNN ซึ่งข้าวเหนียวมะม่วงก็ติดอันดับ 1 ใน 50 ขนมแสนอร่อยของโลก ร่วมกับทับทิมกรอบของไทยอีกด้วย ทั้งนี้นะครับทาง CNN Travel ได้มีการให้เหตุผลว่า ข้าวเหนียวมะม่วงของไทยเป็นหนึ่งในขนมหวานที่แสนอร่อยที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก ข้าวเหนียวมูนน้ำกะทินำมากินคู่กับมะม่วงสุกหวานฉ่ำโรยหน้าด้วยงาคั่วหรือว่าถั่วหอมๆ ส่วนทับทิมกรอบนะครับ แค่เห็นสีสันสดใสก็ตกหลุมรักตั้งแต่ยังไม่ได้ชิม ความหอมหวาน ความกรุบกรอบผสานกับความหวานเย็นกำลังดี เหมาะสำหรับเป็นขนมดับร้อนที่ดีสำหรับเมืองไทย ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ